ร่างกายไม่เป็นของเรา แต่จิตเป็นของเรา น้ำมะพร้าวไม่เป็นของใคร แต่เป็น ของพ่อกำลังจะฉัน โอ้ยพอเราเอาไปทั่วที่ทั่วแดน มันเป็นจังทางไหน แต่จิตวิญญาณไม่จริงนะลูกเรา คนเท่าตายไปแล้วเพราะแล้วลูก เพียงแต่ว่าเอาร่างไปเผา ขั้นบ่เผามันก็เหม็นกุกขีดนะลูกเนาะ มันเป็นเจ้าชายตายไปแล้วไม่แต่แนวเหม็นเหม็นไม่แต่แนวขี้เกียจกัน ตอนนั่งพอเราตายหอมหักหอมกันคือหยังได้ผัวเมียเจ้าที่ว่าให้ฟังกินน้ำบอกพร้าว หักหอมกันคือหยังโดกระชูชูชูหอมเลยถ้าตายก็คือเปล่าเอาไปก็คือไม่กินเราเลย ขึ้นเดียว โอ้ยเป็นตาหนาทั้งเวทแต่ของมั้งว่าไปจะเกิดจักเมตได้พอว่า สมว่าจะตายไปแล้วแล้วไปมั้งบ่แล้ว นั่นคือได้ตายต่อไป ขั้นได้เกิดมาได้ตายอีกได้ ว่ามันทั้งว่าด่านะว่า มีเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย ไม่พ้นทีอย่าง ไม่ว่าพ้นทีอย่างเกิดแก่ เจ็บแล้วก็ตายเท่าไหร่ หกวันว่าหก ยังไม่หกอยู่นะ เฮ็ดจังไรกับว่าหก ไอ้นั่งก็บ่ต้องสงสัย นั่นล่ะเพราะว่า กินน้ำมะพร้าวก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน แต่ว่าน้ำตายไปก็เอาน้ำมะพร้าวไปล้างหน้า แต่เดี๋ยวนี้ว่าท่านตายกินมันไปซะก่อน แม่นละ
จ้า
ทุกคนมีสิทธิ์กินได้ แต่อย่าเพิ่งมีสิทธิ์ล้างหน้านะ แนวอื่นล้างซะก่อน อย่าพาเอาน้ำมะพร้าวไปล้างหน้า ถ้าล้างวันสุดท้าย วันนี้เราต้องกินไปก่อน กินเพื่อบรรเทาความทุกข์กินเพื่อบรรเทาความหิว รู้จักไหม เพราะฉะนั้น ไม่เกิดแต่เก๋ตายว่าเรื่องผัวเรื่องเมื่อ น้ำหักกันได้หวานเกี่ยวกันทันได้ว่าชื่ออะไร เอาแต่ความหวานหวานมาเบาดอกกันนี่ ผู้ชายก็หักผู้หญิงผู้หญิงก็หักผู้ชาย ต่างคนต่างรักกัน ความสัมพันธ์เลยเกิดขึ้นว่ะ ในเมื่อมันเกิดขึ้นในเหตุจังไร มาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน บ้านนี้เคยเว้ามวนกับว่าเว้ามวนเคยเว้าที่เว้าจ้าจ่า เว้าพอมึงเท่าว่าท่านต่อไปเปลี่ยนชื่อทันทีหลายบาท โดนไปได้บาท เกิดความทุกข์เกิดความหนักเขี่ยวเข็งไม่หายกันผัวกับเมียมึงว่าดีเป็นย้อนมึงนั่นละเรียนเรียกหลายมันจะถูก ผู้เมียกะว่าผัวผู้ผัวกะว่าเมียไปนะมึงละที่แตกเราไรแบบควายว่าท่านว่านั่น ไม่ควายขึ้นมาเลยโตนั่น เริ่มเปลี่ยนชื่อผัวเราได้ ผู้ผัวตอบกันอีฉันด่านว่าฉันว่า ว่าเคยชื่อว่าฉันด่านกับเพียก็ได้ว่านี่ว่าไปนะมึงละอีฉันด่านคือตะเด็กตะเบิกว่าฉัน เริ่มคิดเริ่มเถียงกันนะเริ่มว่าหักว่าหอมกันนะ ตอนแรกหักหอมกันแล้วชูดชูด มาไม่ถึงตายแข่งกันได้เพิ่งไหนมาหาให้ค่อยมาคนบอก มันไปจังขั้นนะน้ำมัก
มาแข่งกันหรอก
น้ำมักโอ้ยอย่าว่าเขาอย่าว่าเขา จะหาว่าหาว่าแล้วจะได้แรงน้ำเขา หักเขาหลายเห็นเสียหอยอยู่กับพ่อใจนี่ ถ้าอ่อนหลายผู้เขาเห็นผักแพร่หอยอยู่ ชื่นใจ ผักแพร่ไออันนั้นตัวว่าจัน ผักแพร่ไอมาหาแข้งตัว เองนั่งแต่งง ผ่าแพ้ยิ้มเรารวยใจว่าจัน บ่เห็นหน้าเห็นผ่าแพ้กับพ่ออยู่แล้วไอ้ว่าจัน ย่ำหักกัน มาเป็นห้างแข่ง บักเสียเอกกับอีนั่งกองกอยคือกันเห็นส่งขาดดากกันยังดีใจ เป็นตาหักเนาะไอเอก ส่งขาดดากกันตามมา ถ้าอ่อนเขาหลาย
เป็นกิ่งในขาดติ
มากเขาหลายจังแรงเน่าเขา พ่อแม่ห่างกับบ่ฟัง ขาดดากกันตามมัน ขอแต่แนวอื่นบ่ขาด มาคักมาแน่ จังขันก็ง่ามหักง่ามมากกันบ่ตีจ้า จางถูกขาดดากกับบ่ตี ขาดได้พออย่าขาดอันนั้นวะ พอเราอยากหัวนั่งวะ ง่ามหักกัน เราเรียกตอนหัก เราเรียกตอนขี้เดียดกัน คือขี้เดียดพวกขี้เดียดกัน พวกนักคนกับขี้เดียดกัน ไว้โดนแล้วจะไปมุ่งด้านตายเนาะว่าท่าน มาทรมานผู้อยู่ยังกระดอกกระเดียว่าท่านว่า ย่างที่ตายนี้จากกันไม่ไหว ผู้รังค้นกระดีผู้รังค้นกับว่าดีนะลูกนะ วาดนี่ย่างตายไปได้บาด บ่มีใครเอาไปให้ปลาเดือดทักคน ไปเฝ้าเอาไปเพราะว่าท่าน มันสิเหม็นก่อนได้ว่าท่านว่า บ่คือเห็นน้ำอยู่น้ำกัน เป็น10 ปี20 ปี ตายไปว่าอยู่ไหนพ่อถามคือ เอาไปเผาทันที เพราะฉะนั้น ร่างกายไม่ใช่ของเรา ไปเผาผิดจิตวิญญาณยืนเบิ่งอยู่จัง เขาเอาน้ำมันราด จุดไฟใส่ว้าว จวดไปทุ่ง ขึ้น เป็นคู่อันเป็นทุ่ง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 คนนี้ ว่ามันธรรมดาไหมยืนห้องยืนหายน้ำรางแต่ของ ไม่มีใครเห็น ยืนเอิ่นพอเอิ่นไม่ยืนเอิ่นพี่เอิ่นน้อง ว่าไม่ใครเห็นเลย ตายไปคุณที่ไปทางไหน ไม่คนนั่งทางไปแล้ว มีสองทาง ทางสวรรค์ทางลงนรก บัญชีเอาคืนมาบาท ตัวไม่ได้โกหกไม่ได้ ว่าเคยสร้างอะไรว่า เคยขาพ่อตีแม่เคยเว้ายากปากเปียกเคยรักเล็กขโมยเนาะ ตั้งทัน เขามีบัญชีไว้หมด หลอกคนอื่นหลอกได้หลอกตัวเองหลอกไม่ได้ เวลาตายก็หลอกคนบ่ได้คือกัน ตาน้องที่หวานได้ พาแดงๆในพังกัดเดียว ทุ่งน่ะแนวถือฮอกคนน่ะโอ้เป็นตาย่านนะนั่น นางเจ้าจับเจ้าจับ ว่ามันธรรมดาเลยพาทาง เป็นตาย่านผู้หนังนะวะ เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะช้าเกินไป พ่อก็เลยจะพาลูกหลานสร้างความดีอยู่ สร้างความดีให้มีจิตเมตตา ให้หูจักคิดชอบชั่วดี ให้หูจักคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ ผีจังว่าแกข่าวหมอนรกหูจักว่า อะไรสมควรอะไรไม่สมควรเราพิจารณาเอง บางเทื่อบางที่กรรมเว้นกับน้ำเฮ้าหอดชาตินี้แล้วลูกนะ อาจจะไม่ถึงชาติหน้า เพราะชาติหน้าไม่มีใครเห็น ชาตินี้ เทวดาฟ้าดิน ธรรมชาติจะสอนเองในเมื่อเราทำไม่ดีคิดไม่ดี เพราะฉะนั้นพิจารณาตัวเองเพราะฉะนั้นพ่อก็เลยให้ทำประตูโค้งโง่มากแล้วป่ะ เราตั้งว่าหลงโง่มากเลย เชื่อที่โค้งว่าอะไรเนาะ ก็จากหักกันจนตายเนาะพ่อว่าทาง จนว่างนรกเป็นคืนสวรรค์เนาะพ่อแต่ประตูโค้ง ของวัด ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง จำไว้นะลูกเด้อ เพราะว่าบุญร่วมช้างทำกัน คุณนามบกชาราชะทมบุญไปคนละหาราศีแล้วลูกเด้อ พ่อไม่ได้บังคับให้คนทำบุญแต่พ่อพูดให้ลูกหลานคิดเอา คิดเองแล้วก็ทำเองปฏิบัติด้วยตัวเองลูก ใครอยากทำก็ทำใครอยากสร้างก็สร้างนะลูกนะ เป็นบุญบารมีของเราที่จะเกิดขึ้น ภาคภายหน้า ก่อนที่ตาย ตายไปแล้วก็ยังได้รับกรรมรับเวรแล้วลูกเด้อเพราะฉะนั้นพิจารณา ลูกหลานก็ว่าอยากทำทุกข์ยากว่าพอตกนรกทั้งเป็นไม่ทางหนึ่งว่าทาง ผู้ขาที่ได้ไม่บุญห่วมฉางว่าพ่อชอ65ไม่ เริ่มตั้งแต่พ่อชอ65เป็นต้นไป จะได้ช่างถึงพ่อชอ73 73 73ขั้นว่าเฮ็ด73พอ มันสิได้ช่างวะ no ไม่ได้ช่างเลย เพราะอะไรถึงไม่ได้ช่าง เพราะเงินไม่ถึง ต้อง73เท่านั้น73พอมีโค้งสุดท้ายว่าไม่บอกเลยถ้าบอกเลย โค้งสุดท้าย ไม่มี73เพราะว่าอีร่างหลาคือได้ไปเฮ็ดที่หลายอย่างนะหมูเนาะ อีร่างหลาว่าต้องได้ใช้งบหลายสิ่งหลายอย่างเลยพอเฮ็ดที่พญานาคเจ็ดเสียนก็ต้องสององค์อีร่างหลาว่าเฮ็ดองค์เดียว no no ไม่ได้ ต้องพญานาคเจ็ดเสียนสององค์เท่านั้น จะอัญเชิญไงลูกอัญเชิญ ปู่อนันตนาคราชชุโกธนาคราชเฮียงกันทำหลังนะ พญานาคเจ็ดเสียนสององค์จำไว้นะลูกนะ พญานาคเจ็ดเสียนสององค์ต้องได้คิดดูแลต้องได้ถามดูแล ต้องเฮ็ดเฮียงกันขั้นเฮ็ดองค์เดียวไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน ต้องทำสององค์เท่านั้น ขั้นว่าเฮ็ดมันเป็นยังองค์เดียวมันเป็นยังพอ อ้าว จะอัญเชิญปู่ อ้าว ปู่มีสองพระองค์จะอัญเชิญองค์เดียวเหรอ มันอยู่ในกิจไม่ได้นะ คนเดียวอยู่สองกิจไม่ได้ พญานาคก็คนละองค์นะลูก องค์ชายกับองค์ขวา แต่มีเกศเสียน เหมือนกัน จำไว้นะลูกมีเกศเสียนเหมือนกัน ด้วยบุญบารมีอีนั่งหลาพามูเหตุมูฉางลูกเด้อเป็นสะพานบุญให้ท้ายบุญปูที่ประค้าง พ่อปูตาปูพุ่มปูปุ่นขุมเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าท้อง ได้ดูแลปกปักรักสงรักษาลูกหลานบ้านเมี่ยงให้ดูชุ่มกินเด่น ในเมื่อได้ทางขึ้นมาแล้วก็สักการะบูชาลูกอัญเชิญ องค์ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชพญานาคเกศเสียนท้ององค์เสร็จสมบูรณ์แล้วลูกเด้อ พร้อมทั้งพระสังกัจจาย พระสังกัจจายพุ่งใน ว่าล่ะได้เฮ็ดข้าวราหมองแล้วลูกเด้อ ว่าล่ะตั้งโต๊ะไว้ข้าวราหมองหมูจักวะ เฮ็ดไว้ เอาแผ่นทองมาปิดด้วยนะ ให้อีนั่งหลาปิดทองอ่อนมือแล้วลูกเด้อ อัญเชิญ องค์ปู่สังกัจจาย มีแผ่นทองด้วยอย่าลืมแผ่นทองนะลูกนะโอเคไหม
จ้า
โอเคครับ
จ้า
โอเคไหม เข้าใจตามนั้นนะ
จ้า
นั่นแหละทำพิธีให้เรียบร้อย ปิดแผ่นทองให้เรียบร้อย นั่น มันตั้งที่ทำไว้เทศ ใช้รับมือในวันที่26พอคือว่ามีเท่าเกตว่าสั่นเอาพอว่าได้ว่าเท่าเกตเลยล่ะเพราะว่าพยานเกตเสียนทั้งองค์เลย โอเคไหม
โอเคจ้ะปู
ก็แค่นั้น
มีแต่72
วัดเป็นจังสัน พอเราเรื่องพญานาคเกตเสียน มันต้องเฮ็ดขององค์ แม้ว่าอีนั่งหลายที่เฮ็ดองค์เดียวว่าได้ต้องเฮ็ดของนะลูกเนาะ นั่งไปทำเขาเฮ็ดขององค์มันตั้งที่ถูกต้อง แต่ ต้องให้ครบเกตเขียนนะ
จ้า
ไม่ครบไม่ได้จำไว้จำไว้ ต้องครบทั้งสองพระองค์ พระทางกระจายว่าอยากบายสีเทพบายสีพรหม เพราะว่าท่านเป็นองค์เทพ มาหลักคงได้ชวนนะลูกเด้อ แต่สามารถรำบวงสรวงเปิดพร้อมกันได้ในวันที่6 มกราคม 2565มาแหละ จังถือเป็นผลเท้าเล็ก แล้วจังถือได้เห็นประตูโค้ง ประตูโค้งเสร็จสิ้นพศ73เท่านั้นนะ ว่าได้ยากว่าได้ค่าอีกนะ พอรอโค้งสุดท้ายว่าได้ ขั้นรอโค้งสุดท้ายว่าได้ ต้องตัดสินใจวันนี้นะมหาเฮง
ครับ
ท่านว่าตัดสินใจมือนี้ no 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 ไม่ผ่าน ได้หรือหรอได้ใจว่าดีแล้ว ถามว่าในชีวิตคนถือรางวัลไง มีนะลูกมีนะ มีรางวัลใหญ่ด้วยนะ เลี้ยวไถพอ เลี้ยวไถไปเลี้ยวหันหลัง ไม่
<laughs>
ว่าต้องถามมองหลัก ขั้นมา เลี้ยวหอปูที่ผักขาวว่าจ้ะพักกันรางมือมาถือเรื่องนี้วะ ขั้นมาอยู่กรุงเทพคุณเมาเราต้องไปคือกรุงเทพอีกได้ไหมยากเมื่อถึงหวังทางที่ดี เสี่ยงดวงแต่มีคนมีโชคใหญ่นะลูกนะ งวดนี้ได้ไงนี่
จ้า
เอาไม่หยังว่ามา
ค่ะ รวมบุญค่ะ
FC ของยิ้มแล้วรวยครับแตงโมครับ
ว่า เอฟที ฝากเรื่องบุญมา
ครับผม
กับอีนางแตงโมกับยิ้มแล้วรวยอาหารไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมาแล้วลูกเด้อให้อายุวันนะสุขภาระเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู่
ให้เงินไหลมาให้ทองไหลมา อ่ะเจ้าดีวิธีเมื่อไปไหว
บ่จ้ะผู้นะจ้ะ
อันนี้ของปูละ
ต่อตัวนี้จ้ะปู่
เอาเป้ามันกับเฮียเท่านั้นตัวหลังเอาพ่อจะพิจารณาด่วนนะลูกนะให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานดูดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลมาหายทองไหลมากิจการท่านจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อ ขั้นเป่ากับตังไดคมใบมัดสี่ปี ข้ามว่าเป่ามันปีมาได้ ไอ้ยังอีกวัน เหมือนดัง
หมดแล้วปู่
เหมือนเราเต็มไปหน้ากระดาษมัน
เหลือแต่ตัวเข่งๆล่ะปู่
เราเข่งๆอ่ะ ก็เขียนให้มันเข่งเอาตัว เข่งปานหนังกล่องพวกเรา กันยังว่าพญานาคมีเกศมีเกศกันยังเราให้ฟังอยู่
ครับผม
ก็แล้วแต่จะพิจารณาทองเองสิ เอาจะสั่นแล้วลูกแล้ว
ครับปู่
ครับ
เอาไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกแล้วห่างไม่ดีได้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันที่30เฮงเฮงรวยรวย ได้ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมกับพญานาคเจ็ดเสียนทององค์ลูกเจ้าเหลือไม่แห้งแล้วลูกแล้ว
ครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุเลยครับเด้อ ครับสวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวครับปู่ก็เน้นเรื่ององค์ปู่พญานาคนะครับเนาะองค์ปู่พญานาคเจ็ดเศียรสององค์นะครับเด้อพิจารณาดีๆแล้วก็ฟังเบิ่งดีๆครับ ทุกคลิปทุกคำเว้าของปู่จะมีความหมายนะครับเนาะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อผู้ใดต้องการบูชาปู่ฤาษีหลังแตกหรือว่าองค์ปู่สังกระจายนะครับเนาะก็โทรกิ่งกลางหาได้ทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับ 0874202481 นะครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องก็ขอให้ FC โชคๆมันๆลำๆรวยๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะ ขอสวัสดีครับ